กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผมในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมา เอาตัวรอด กับการที่เราเอาตัวรอดใน ในลิฟต์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเถอะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเริ่มกันเลยไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากครับไปลุยเลย ดูกันว่าอ่า ต้องประสบการณ์เราเล่นคนเดียวดีกว่าไป เล่นคนเดียวดีกว่าไม่ใช่อะไรอะมันแบบ มันแบบไม่มีเพื่อนเล่นไงเออก็แบบว่าเล่นแบบนี้ไงถูกแล้วปะล่ะเออ เราเข้าแมป นี่กำลังเข้าละ ไปลุย ผมเห็นแมปมันสุ่มไงผมก็เลยอยากลองเล่น โอ้มุมคอนคนที่หนึ่งนี่ว่า มีปั่นไฟด้วย เอาเรื่องจัดมาเริ่มกันดีกว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อ เติมน้ำมันด้วยอันนี้อะไรไม่มีอะไร jump scare มี jump scare ด้วยชิหายแล้ว มีอะไรอ่ะ อ๋อมีซื้อปงซื้อปืนด้วย ที่เราเอาตัวรอดอยู่ใช่ไหม โอเคมีหิวน้ำมี หิวข้าวกินน้ำด้วย นั่นไหนแก้วอะ เราต้องทำอะไรตอนเนี้ย ทั้งตัวเรามีแค่ เจ็ดเหรอ โอเค มาละยังไงต่อ ชั้นร้อยสี่สิบ น่าจะไม่มีอะไรปะ ไม่ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยเราเล่นแบบงงๆนะเนี่ย อ๋อใช่มาหาของนี่หว่า โอ้เล่นคนเดียวด้วย ในน้ำในน้ำมีน้ำมีน้ำเก็บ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  มีอะไรไหมมีอะไรไหม มันจะไม่มีนะ ส่วนใหญ่ไม่มีของเลยเหรอเฮ้ยไฟฉาย เจอเทียนโอเคสวยอยู่เอ้ยมีหมดด้วยมีหมดด้วย งั้นต้องระวังนิดนึงระวังนิดนึง ไม่แค่หาของใช้ไม่มีอะไร แล้วไม่มีอะไรเลยหรอมั้ง เช็คก่อนไม่มีเนาะ ไม่น่ามีไม่น่ามีไม่น่ามี โอเคไม่น่ามี ถังน้ำมันทำอะไรวะ ไม่มีนะไม่มีไม่มีแล้วก็ไม่มี ใช่ไม่มี อ๋อเรามีในตัวแล้วสวยละ เก็บเข้าไปก่อนได้ไหม ใช่เอาเก็บเข้าไปก่อน เก็บเก็บเข้าไปแล้วเราเก็บได้อีกไหม ไม่ได้มีอยู่ในตัวแล้วเอ้ยมีกุญแจ แจทำอะไรอ่ะ คุณซื้อไม่ได้อ๋อโอเคโอเคครับมันเป็นการซื้อทีนะ ไม่มีเลยเลยอ่ะ นี่คนทั่วแล้วนะ ใช่ไหม คนทั่วแล้วไม่มีอะไรนี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันเฟือง โอเค อันนี้ก็ไม่มีแล้วเปล่าวะ ใช่ไหม ผมรื้อทั่วแล้วนะ เออ อะไร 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 ชี้หายแล้ว ชี้หายแล้ว กลับ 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 เจอของดี กลับ กลับ กลับเลย กลับเลย กลับ กลับ กลับเลย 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 เออ กลับ กลับที่ เอ้า ชี้หายแล้ว เอามันมาด้วยทำไมวะ ชี้หายแล้วพี่ help me please help me please help me please กดปุ่มเพื่อกลับ แต่เอาผีมาด้วยคืออะไรอะ เอาน้องๆมาด้วย ฮัลโหล เอา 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 มันมาด้วย เอา ฮัลโหล พี่ชายมันมาด้วย Help me please ผมต้องทำไงเนี่ย แก๊สสิบห้า Robux ไม่มีอะดิ เอา ฮัลโหล คืออะไรเนี่ย ฮัลโหล แล้วผมทำไงอะ เอา ทำไงอะ เอา แล้วมีแกนี้ เอา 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 ที่บังคับซื้อสิบห้า Robux ว่างั้นเถอะ อ๋อ คือแค่หลอกเฉยๆ ผมต้องอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอ้า ผมต้องอยู่ไหน คือมันไม่มี อ่า คือมันไม่มี เออ ใช่ ไม่มีแก๊สต้องซื้อสิบห้า Robux โอ้ แล้วผมมีเงินมากมั้งพี่เฮ้ย ฟันเฟืองใส่อะไรอะ ไม่มีอะไรให้ใส่นะฟันเฟือง เก็บในตัวกัน อันนี้น้ำมันเติมแน่ๆเลย น้ำมันอะเติมแน่ๆมั่นใจ เออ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  what the fuck โอ้โห ปืนพกแปดร้อย Robux ถามจริงเหอะ กูจะตายแล้วพี่ ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ผมไม่มีโปงมีปืนกับเขาเลย ฮัลโหล อะไรครับเนี่ย เอาชีวิตรอดไม่ได้แล้วเนี่ย เพิ่งอยู่ได้สองนาทีเองจะตายแล้วเนี่ย ฮัลโหล เอล อ๋อมันหยุดละ จะตายแล้วนะ จะตายแล้วตอนเนี้ย จะตายแล้ว แป๊บกินน้ำก่อน แป๊บกินน้ำก่อน กินน้ำก็ไม่ช่วยอะไรเลยตอนเนี้ย น้ำมันจะหมด เติมก่อน โอเค อ้าวเสีย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีฟันเฟืองอยู่ใช่ไหม จะตายแล้วนะพี่ ซ่อมตรงไหนวะ ซ่อมตรงไหนอะ ฮัลโหล ยาเรียบร้อยแตก ต้องใช้นี่อ่ะแต่เราไม่มี โอ้โห ไม่ยุติธรรมเลยว่ะเฮ้ย เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อือหือ คือจะตายอยู่แล้ว ต้องหาของโดยด่วนเลย มีแล้ว เออ นี่ไงสวย ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน โอเค ซ่อมเสร็จแล้ว เอาของไปนี่ก่อน โอเค สวยงาม ไป ไปต่อ โอเค แสดงว่าเริ่มมีของด้านบนแล้วล่ะ ตอนเนี้ย ไปต้องระวังนิดนึงกลัวเจอมอนครับทุกคนไม่ใช่เลย เจอมอนนี่จบเลย เรียบร้อย แตกหนึ่งสวยพี่สวยเลย แป๊บหนึ่งนะ หาของกัน ผมกลัวหาของไม่เจอเว้ยไม่ใช่อะไรอะ มีเทียน เอ๊ะ อะไรอะ อะไร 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 อ๋อ หิวข้าว สวยแล้ว ว่าตายเพราะหิวข้าวเลยเอาตรงๆ ไม่มีอะไรกิน ตาย ก็ผมหิวข้าวผมไม่มีตังค์กินข้าวพี่โอ้ อะไรครับเนี่ยไม่มีตังค์กินข้าว โอ้โห ยากเลยอยู่ได้แค่สามชั่วโมง ผมคิดสิบเอ็ดชั่วโมงเองอะ โอเคทุกคนมันยากเกินไปขอไปด้วยกัน อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับผมพบกันใหม่ใน อี พี หน้าตอนหน้าของ Roblox นะครับผม สวัสดีผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ